คราวนี้มาถึงช่วงที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนะคือตัวของบางจากนะครับหรือว่า บี ซี พี บี ซี พี นะครับเรียกว่าคุณอภิวัฒน์มองดูแล้วโอ้โหต้องบอกเลยว่า downside risk เนี่ยต้องบอกเลยว่า downside นะจำกัดมากให้แนวรับบางจากที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์สำหรับแนวต้านของบางจากนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นบางจากปิดที่ ยี่สิบสี่บาทหกสิบสตางค์ลดลงสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเทคนิคสุดแซ่บตัวที่สองนะคุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของ K-Bank นะครับต้องบอกว่าโอ้โหรูปแบบของกราฟเห็นการบวกนี่ต้องบอกเลยว่าเริ่มเห็นมันมีแรงซื้อกลับเข้ามาให้แนวรับ K-Bank ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทแนวรับถัดไปที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทสำหรับแนวต้านของ K-Bank อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทวันนี้ราคาหุ้นของ K-Bank ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเพิ่มขึ้น สี่ บาทคิดเป็น สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะนักลงทุนฟังข้อมูลแล้วที่คุณอภิวัฒน์ให้มานั้นในส่วนของบางจากในส่วนของ K-Bank นะครับไปดูเส้นกราฟที่เราวาดที่กับที่คุณอภิวัฒน์วาดมาเนี่ยเป็นแบบเดียวกันหรือไม่หรือแตกต่างกันอย่างไรเพื่อจะใช้สิ่งนี้มาปรับมาวางแผนมาใช้หมากเราเนี่ยมาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นในเชิงของสายเทคนิคตรงจุดนี้